วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมในยุคปัจจุบันดีกว่าค่ะนั่นคือเรื่องของเพศทางเลือก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะใน Move กับ On ค่ะ ทาง Facebook Fanpage และทาง YouTube นะคะ Move กับ On นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสังคมในยุคปัจจุบันดีกว่าค่ะนั่นคือเรื่องของเพศทางเลือก เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้รับการยอมรับนะคะว่าบางคนก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกย์เป็นทอมเป็นดี้คือบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ชอบ เพศที่เป็นอยู่แต่ว่ามีใจที่เป็นอีกเพศหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะทำยังไงให้ยอมรับเพราะอย่างตอนนี้พี่ออนเองมีลูกเป็นผู้ชายเราไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงเงี้ยแต่เราจะทำยังไงยอมรับที่แบบว่าเป็นเพศทางเลือกของลูกเพราะว่าอย่างพี่ออนเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยช่างแต่งหน้าเอยช่างทำผมเอยก็จะเป็นแบบเพศที่3หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพี่ออนว่าตอนนี้เราเปิดกว้างกันมากยิ่งขึ้นแต่เราจะทำยังไงให้อยู่ในสังคมนี้โดยที่อย่างสันติอย่างมีความสุขโดยที่คนที่เขาเป็นอีกเพศหนึ่งเนี่ยไม่มีความรู้สึกหมดกำลังใจหรือว่าอยู่ในสังคมนี้โดยที่ต้องได้รับการยอมรับพี่ออนว่าทุกคนในสังคมมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือเป็นเพศทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาที่ใกล้ตัวพี่ออนดีกว่านะสมมุติว่าเรามีลูกที่เป็นเพศที่แบบว่าเขาไม่ยอมรับเพศสภาพของเขาเนี่ยตอนนี้อะไรเงี้ยสมมติว่าตอนนี้ลูกเป็นผู้ชายแต่พอในอนาคตเนี่ยลูกแบบว่าอยาก มีแฟนเป็นผู้ชายเหมือนกันเป็นเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะในส่วนตัวของพี่ออนแล้วเนี่ยคือถ้าเราเป็นแม่ลูก อยากจะเป็นอะไรมีความฝันยังไงมีความรู้สึกแบบไหน สนุกแล้วก็ชอบในสิ่งไหนเนี่ยคือคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็จะสนับสนุนแล้วก็จะเห็นดีด้วยแต่บางครั้งเนี่ยการเห็นดีด้วยการยอมรับหรืออะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีเหตุผลว่าสิ่งที่ลูกทำตอนนี้มันเป็นเหตุผลที่แท้จริงไหมอย่างสมมุติว่าในอนาคตลูกพี่ออนอาจจะบอกว่าอยากมีแฟนเป็นผู้ชาย ต้องถามก่อนว่าในส่วนลึกๆตัวตนที่แท้จริงแล้วเนี่ยจริงไหมที่ไม่ชอบผู้หญิงชอบผู้ชายเพราะอะไรคือต้องคุยกันในครอบครัวด้วยเหตุและผลแล้วเราเป็นแม่เองเนี่ยเมื่อได้ฟังเหตุและผลของลูกแล้วเนี่ยเราก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจของลูกด้วยแล้วก็ต้องยอมรับตัวตนที่แท้จริงของลูกเพราะต้องบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้อยู่กับลูกไปจนวันตายถูกไหมคะลูกเองเนี่ยก็จะต้องมีคนที่เขาคิดว่าสามารถอยู่กับเขาได้จนเขาแบบว่าแก่เฒ่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันคือความสุขของเขาแต่คนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้เขาเดินในสิ่งที่ดีในสิ่งที่ถูกต้องอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นคนดีในสังคมในแบบฉบับของเขาแล้วต้องบอกก่อนว่าจากการที่พี่ออนได้คลุกคลีอยู่ในวงการเนี่ยก็จะมีคนที่แบบว่าเป็นเพศที่3เยอะมากเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าคนที่อยู่ในเพศทางเลือกเนี่ยเขาทำงานเก่ง เขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบและเป็นคนที่แบบว่ากระตือรือร้นจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีความรู้สึกว่าคนที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าทำให้สังคมของเราเนี่ย แย่กลับกลายเป็นว่าคนที่อยู่ในเพศทางเลือกเนี่ยเขาทำให้สังคมดูมีสีสันดูน่ารักดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยถ้าเรามองในมุมกลับกันพี่ออนว่าเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเนี่ยแล้วเปิดโอกาสให้เขาได้มีจุดยืนในตัวของเขาเองเนี่ยพี่ออนว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าค่ะแล้วเราก็จะอยู่ในสังคมนี้ได้อย่างปกติสุขแล้วก็มีความสุขด้วยจะสังเกตได้ว่าในต่างประเทศเขามีการแต่งงานระหว่างชายชายหรือว่าหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้แต่บางคนน่ะตอนแรกเป็น ชายรักชายแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นชายรักหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็สามารถเป็นไปได้แต่เราก็เปิดโอกาสให้เขาแล้วก็ไม่ไปขัดขวางหรือว่าไปกีดกั้นเขาเนี่ยเพราะชีวิต ที่จะดำเนินต่อไปเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวตนของแต่ละคนเองแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันในสังคมมันก็เกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นในฐานะของคนเป็นแม่มันก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่บางครั้งเชื่อว่านะคุณพ่อคุณแม่ก็จะ กังวล กลัวว่าลูกจะเป็นกลัวว่าลูกเป็นแล้วจะไม่ได้รับการยอมรับกลัวว่าลูกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นกลัวว่านู่นนี่นั่นแต่มันยังไม่เกิดขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเราอย่าเพิ่งกลัวแต่เราจะต้องทำใจยอมรับมันก่อนแล้วก็ศึกษาก่อนค่ะว่าในแต่ละคนในแต่ละกรณีนั้นมันเป็นยังไงบ้างมันมีการรับมือได้อย่างไรมันมีการเรียนรู้มันมีการปรับสภาพมันมีการแบบศึกษากันก่อนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างตอนนี้พี่ออน40กว่าเนี่ยมันก็โอเคยังยอมรับได้แต่ว่ารุ่นที่เป็นคุณตาคุณยายอาจจะไม่ยอมรับเนี่ยเราก็ต้องมีการพูดคุยมีการบอกถึงว่าสภาพเพศลูกเป็นแบบนี้นะเขาไม่ชอบแบบนี้ก็ต้องมีการพูดคุยกันด้วยเหตุและผลแล้วมันก็จะทำให้สมาชิกในครอบครัวเป็น เพศทางเลือกได้อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็คนที่เป็นเพศทางเลือกเองเนี่ยที่แสดงกิริยาอะไรออกมาเนี่ยเขาก็จะแบบไม่ต้องปิดกั้นไม่ต้องปิดบังไม่ต้องไปแอบทำไม่ต้องไปแบบต่อหน้าพ่อแม่ทำอย่างนึงต่อหน้าตายายทำอย่างนึงแต่พอลับหลังแล้วโอ้โหเป็นปรีสแตกหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้เขา ไม่ได้เป็นตัวของตัวเขาเองอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดใจยอมรับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะแล้วก็ไม่ว่าลูกจะเป็น เพศไหนไม่ว่าลูกจะทำอะไรเราคอยดูแลคอยให้การสนับสนุนแล้วก็พูดเรื่องเหตุผลอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ บุคคลที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยมีความสุขแล้วเราเองก็จะมีความสุขไปด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามถ้าเรายอมรับแล้วก็เชื่อมั่นในตัวตนในความรู้สึกในความรักที่เรามีให้กับลูกแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นในสังคมมีการเปลี่ยนแปลงตัวเราเองยังมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นคนในสังคมเองก็มีความเปลี่ยนแปลงแต่เราจะรับมือยังไงกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็อยู่ที่ตัวเราเองละค่ะเอาละค่ะวันนี้ Move กับออนต้องลากันไปแล้วนะคะแต่อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ Move กับออนด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ